โอ้ย ไปแล้ว
โอ้ย
ฮะ
ตรง
ตรงบ่จ้า
เอาเบิ่งเอาเบิ่ง พุ่น พุ่น
โอ้
โอ้ย
ไข่ใหญ่ๆเลยเนาะจ้า
ปาด ถืออยู่
ถือจ้ายับถอยหลังอีก
คนแนมบ่เห็น นี่จะครับครับนะ ตรงอยู่บน ตรงนี้จ้ะตรงนี้ตรงนี้ไงไม่หน่อย สวัสดีจ้าสวัสดีวันที่9 มีนาคม 68จากมินิซาฝนพาพี่พาน้องเปลี่ยนแนวหาอยู่หากินจ้ะพี่น้องพาพี่พาน้องมาหาแหย่ไข่มดแดงจ้ะมาลุ้นมาชมกันว่าสิโศกสิมานบ่จ้ะฝนตกลงมาก็สิ อาจเพิ่นอาจสิไข่ตรงจ้ะไปจ้าไปลุ้นชมกันเลยจ้า มาเบิ่งห้องกันตามเพิ่นก่อนจ้ะ เราสิใส่วิธีตกเบิ่งก่อน โอ้ นี่ไงนี่เนาะ โอ้ เป็นเพิ่นใด ที่หลายแต่แม่ค่ะ แม่กระดากตรงๆเนาะ
จ้า
แต่ว่าใครที่บ่เห็น ไปพออยู่ไสจ้ะมื้อนี้ลุ้นนำกัน มีแต่แม่บ่เป็น พี่น้องเข้ามาเอาเด้อ เอา จองกันจับกัน ไปช่วงใด
มาเบิ่งนำกันจ้าว่าเพิ่นสิตรงบ่ โอ้ย
มัน เอาเลยเอาเลยเนาะ
จ้า ขึ้นมือเบิดแล้ว
โอ้ย
ฮะ
ตรง
ตรงบ่จ้า
เอาเบิ่งเอาเบิ่ง พุ่น พุ่น
โอ้
โอ้ย
ไข่ใหญ่ๆเลยเนาะจ้า
ปาด กัดหนาอดเอา
<laughs> บ่อดเอาแนวใดเนาะ
โอ้ย พูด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 
หมานแต่เช้าแท้จ้า
มาเทลงกันเลยจ้ะ ใส่น้องไข่มดแดง ถืออยู่
ถือจ้ายับถอยหลังอีก
คนแนมบ่เห็น
ถอยหลังอีกจ้า
โอ้ยสองห่างเลย
งามๆเลยจ้า
แม่มันไตออกก่อนจ้ะ เอาแม่ออกกันจ้ะ แม่มันออกไปโฮมก่อนเนาะ
จ้า เอาแม่ออกเก็บขี้เหงื่อออกแล้วจ้ะ
แม่จ้ะ งามเลย ฝนเริ่มตกมาไข่ก็เริ่มใหญ่จ้ะ สองห้างแหลกแหกมันของเฮาจ้ะมื้อนี้ ลุ้นนำกันเรื่อยๆเด้อจ้ะ ไข่ใหญ่ไข่น้อยเนาะแต่ว่าไข่ใหญ่หลายแล้วจ้ะ
จ้า
เดี๋ยวนี้กัน
ห่างแบบใหญ่เลยเนาะจ้ะ
โอ้โอ้ โอ้เนาะ ไหนจะคัดก็คัดนะ ตรงอยู่บน ตรงนี้จ้ะตรงนี้ตรงนี้ไงไม่หน่อย อ้าว
คือบ่ถือ
บ่ถือกระสอบเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปกัน โอ้ พี่น้อง มันคือจังได๋ล่ะ
ต้องแย่ทางพี่ป่ะจ้ะ
เดี๋ยวขอเอากัน จังซี่บ่
จ้ะ
เนาะ น้ำอยู่ต้น ใหม่ก็หาไปเรื่อยๆจ้ะ เพราะว่าขับรถหา เดี๋ยวเอาให้ก่อน มีใหญ่มีน้อยมีเล็ก เอาเครื่องคุยก่อน ได้ค่ะ
ตรงบ่จ้ะ
ไข่ใหญ่ไข่น้อยที่เขา พันเต็มที่เนาะ จ้ะ มันกำลังมา ห่างมันพี่น้องเพิ่นมาสวกกระเดียวเพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะ
จ้ะ ต้นเดียวยังพันเบิดอยู่จ้า
อุ้ย ของเห็นบ่เนาะ หกหกหกเลย
ก็บังใหม่ๆอยู่จ้ะ
เดี๋ยว เออ
มื้อนี้เล่นของเจ็บของแสบแฮงจ้ะ
ที่จกกัน อู้น โอ้ มีอยู่ บ่หลาย เออ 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 เฮ็ดมาแล้ว
แห้งนี่จ้ะ
โอ้มีแต่น้ำ ฝนตกไหม น้ำเต็มเลย โอ้พี่น้องเพิ่นมาแย่เลยเนาะนี่
จ้า
เออ มันตกไหม หมด ดุร้ายมาก เทกันจ้ะ จักหมดกัดจักไหมทางตา สุดยอดสุดยอด ผู้สาวมาเอาผือวะ นี่แต่เสียง งามจ้ะ อ้าวมาแล้วจ้ะมาแล้ว ใหญ่ไข่เล็ก
ห่างอยู่หกแห่งจ้า พี่น้องสิเห็นนำบ่น้อ ห่างใหญ่แห่งได้จ้ะ ห่างนี้เอาแบบทุลักทุเลแห่งจ้ะ จ้า
น่าจะเป็นคนเฮ็ดถึงจังไหนเนาะ
จ้า เฮียกระไรจ้ะห่างนี่
มาเทรอบนี้จ้ะ เดี๋ยวเฮียสิก็นี่ เฮ้ย ใหญ่หน่อยที่เก่าจ้ะ ไข่ใหญ่ไข่เล็ก ตรงเบิดนี่อันนี้บ่เบิดเนาะ
จ้า
อุ้ยอีกจักหน่อยเพิ่นก็สิเป็นไข่ตรงเบิดไปแหย่ทางใดก็ม่วนเด้อจ้ะเพิ่นว่าแต่มีหัง ช่วงนี้ มานไข่ผสมกินไข่ผสมก่อนจ้ะบ่ได้ไปภู อยู่ภูเขาได้ยินข่าวว่าเพิ่นตรง เฮ้ย
เดี๋ยวไก่เห็ดออกเริ่มออกใหม่ๆก็ได้ทั้งแหย่ไข่มดแดง ทั้งเก็บเห็ดเนาะจ้ะ
แม่นจ้ะนานั้นเป็นเป่งเนาะ
จ้ะ
เอาม่วนจ้ะบ่ได้แหย่ได้จ้ะพี่น้องจก
ต้นตำๆน้ำปลาเนาะจ้ะ
ต้นตำๆน้ำปลาหลาย สาวฝนสิพาไปลุยอยู่ รอบนี้ก็ได้หลายจ้ะมีไข่หน่อยไข่ใหญ่งามๆคือเก่า เอาดุนๆน้ำกันอีกจ้ะสิพอไข่ตรงบ่ โอ้ยสอบเขาได้ปะเนาะ
คือบ่ถือกระสอบเลยจ้ะ
เดี๋ยว เป็นไดคือมีแต่แม่
บ้านเห็นเลย
มันเคยตรงเนาะ
จ้ะ
เฮ้ยแต่คือบ่มี ไข่เนาะ
ก็เห็นแต่แม่แล้วจ้ะ
บ้านตรงบ่ แม่100% ตรงนี้เคยตรงคือบ้านตรง แต่ละหมองก็คือกันเนาะ
จ้ะ
บางหมองก็เคยตรงกับบ่ตรงจ้ะแต่หมองบ่ตรงกับบ่ตรง เอาสะสมกันไป ทุกมื้อเดี๋ยวสิได้ขึ้นภูอยู่ดอกจ้ะ หาไปรับชมกัน ขึ้นไปทางนี้ จะตา เอาฝนมาอีกนี่คิดตรงนี่เนาะ
จ้ะ
ไข่ บ่ทันตรงคือกัน ขอให้มันตรง อ้าว อุ้ยสิเหียนะ สิวะ
อุ้ยเฮีย
เหียเหีย
จนหล่นถาดเลยจ้ะ
โอ้ย ไข่กำลังสิใหญ่ อ้าวจ้ะเอาไป รวมกันเนาะ
จ้ะ
พอเดินทางไกลอยู่จ้ะ
ได้ครึ่งถังหน่อยแล้วเนาะจ้ะ
จ้ะ จ้าสฝนมาฮอดบ้านแล้วจ้ะมาสรุปคลิปเกือบเต็มผ้าเขาใหญ่เลยจ้ะพี่น้องเป็นไข่ใหญ่ไข่น้อยจ้ะมื้อนี้ถือว่าสวกว่าหมานอยู่จ้ะ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดในเด้อจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนพาพี่พาน้องไปหาหยังอีกจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า